Here we go <laughs> มาแล้วอเล็กซานเดอร์อิซัค ไอซักมาแล้ว ไอสักกลินดาวร้ายมาแล้วนะฮะไอซักของเรา ก็เป็นไปตามคาดนะครับอย่างที่หนูเคยคาดไว้ แม่เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยโกะมาเคมอีกแล้ว ก็ไปฟังคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับหนูมั่นใจว่า อิซัคน่าจะมาลิเวอร์พูลแน่ๆนะฮะ เพราะว่าดูจากวิถีของความคิด วิถีของการตั้งเป้าคือไม่เอานิวคาสเซิลแล้ว ต่อให้เจ้าของทีมจะไปคุยนู่นนี่นั่นก็ไม่เอาไม่อยู่นะฮะ เป้าหมายเดียวนะคือลิเวอร์พูลเดี๋ยวว่ากันอิซัค มาลิเวอร์พูล130 ปอนด์ add-on หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่า โรมาโน่ here we go ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะจบนะฮะ มาร์คเกฮีเซนเตอร์ หนูก็คาดว่าน่าจะได้อีกหนึ่งคนนะครับแม่ พรั่งพรูเป็นเหมือนโบนัส2ต่อนะฮะชนะอาร์เซนอลซะก็แล้วนะครับผมคุณว่าคุณฟินแล้วคุณว่าคุณนอนไม่หลับแล้วเอ้ยออกข่าวต่อเลยแล้วกันอิซัคมานี่ไม่ต้องหลับต้องนอนกันลิเวอร์พูล นะฮะอดตลับขับตะนอนกันไปตาโตโอ้โห ส่วนลิเวอร์พูลก็ตาโตส่วนทีมข้างๆก็ตาร้อนเอ้ย <laughs> ทำไมวะตาร้อนอิจฉาครับปั๊ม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  ก็จะสรุปตรงนี้หนึ่งนะฮะต้องขอประทานอภัยนะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหนูไม่ได้มีโอกาสมาเก่งก่อนเกมเลยเพราะว่าโอ้โหถ่ายหนังและมีงานวันหนึ่งวิ่ง3ที่4ที่ไม่มีโอกาสเลย นะฮะก็ต้องกราบขอประทานอภัยแต่ว่า เราก็จะมาสรุปกันตรงนี้หนึ่งเฮ้ยยินดีด้วยกับชัยชนะนัดแรกของราชาปีศาจนะครับปีศาจแดงทีมที่ยิ่งใหญ่พี่มหามหึมามโหฬารตการตาดาวค้างฟ้าดาวล้านดวงบนเกาะอังกฤษนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชนะแล้วนะฮะหลายคนก็ชอบไปประชดประชันเขาบอกว่าโอ้โหชนะดีใจยังก็ได้แชมป์ อกเขาอกเราครับ ถ้าเป็นเราเราก็ดีใจ ทีมมันกดดันทีมมันแบบมัน เขาเรียกอะไรอะ ตัวก็ไม่ดีโค้ชก็ไม่ได้จัดตัวผู้เล่นอะไรก็ไม่รู้และสุดท้ายคือกระท่อนกระแท่นสุดท้าย3คะแนนนะฮะก็เป็นของ ปีศาจแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแพ้2นัดติดต่อกัน นะฮะหลังจากที่แพ้สเปอร์แล้วก็มาแพ้ไบรตันนะครับแพ้สัตว์ปีกทั้ง2ทีมเลย นะฮะทั้งไก่เดือยทองแล้วก็นกนางนวล อ่ะ ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ถ้าว่างจะพยายามมา ให้บ่อยๆนะครับสัญญา มาพูดถึงไล่เรียงไปก่อนนะฮะเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่างที่บอกว่ามีการตัดสินว่า อะไรอะจุดโทษแล้วก็มายึดจุดโทษคืน ทั้งหมดทั้งมวลหนูว่าสิ่งที่แฟนแมนยูไม่ได้พูดถึง เพราะว่ามันชนะ เหมือนหนูว่าถ้าหนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลอะไรก็แล้วแต่ detail ที่มันเกิดขึ้นในเกมช่างแม่งอะ ไม่สนใจ ชนะคือจบนะฮะฟุตบอลมันก็ต้องการ3แต้ม3แต้มได้มามันจะเล่นดีไม่ดีมันจะถูกเหลือแขนขวาข้างเดียวหรือจะขาข้างซ้ายหลุดไปช่างมัน สุดท้ายได้3คะแนนหนูว่ามันก็เป็นอะไรที่แฟนบอลฟินแล้วก็ยังเดินหน้านะครับ ล่าชัยชนะต่อไปนะครับก็ยินดีกับ แมนยูด้วย นะฮะก็ ชนะยอดทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับที่เพิ่งเลื่อนแชมป์เพิ่งเลื่อนชั้นนะฮะขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพ ก็มันไม่ง่ายครับแต่ว่าสถิติก็ยังคงอยู่นะครับก็คือถ้าแมนยูเจอกับน้องใหม่ก็หวานเจี๊ยบ แต่ก็ที่ผ่านมาไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ อาจจะขมขื่นนะฮะขืนตรงคอแต่ก็กลืนลงไปได้ นะครับสุดท้ายก็ยินดีกับ แมนยูทุกหมู่เหล่า นะครับก็ขึ้นมาติดอันดับ top 10 นะครับตอนนี้เล่นไป3นัด ชนะ1เสมอ1แพ้1แต่ผลงานของทีมหลังจากเบรกทีมชาติก็คงจะต้องไปปรับไปคุยกันอีกสักพักหนึ่งเพราะว่า โอ้เยอะ แฟนแมนยูรู้แหละว่ามันเยอะคืออะไร นะฮะเยอะที่หนูหมายถึงเนี่ยมันคืออะไร ทั้งตัวผู้เล่นทั้ง พวก ตัวผู้เล่นจะเป็นขยะนะที่เป็นแบบว่าไม่เอาแล้วทีมไม่เอาทีมอื่นก็ไม่ไป ไปนู่นเขาก็ไม่เอาไปนี่ค่าตัวก็ไม่ลดค่าเหนื่อยก็กูจะเอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายก็ติดตามกันไปวันนี้ หลังเที่ยงคืนเนี่ยนี่จะเป็น รู้แล้วเห็นหน้าเห็นหลังแล้วเพราะว่าปิดวันนี้ตลาดนักเตะปิดวันที่1กันยายนนะครับก็ จะมาพูดถึง detail นะฮะสักนิดหนึ่งสำหรับเกมลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ได้มีโอกาสดูได้ดูแมนซิตี้นะฮะครึ่งหลัง นะครับ อาร์เซนอลแมนยูได้ดู นะครับแต่ว่าหนูพูดไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะมาพูดถึงเกมลิเวอร์พูลตรงนี้เมื่อคืนโชคดีมากเลิกถ่ายหนังเรื่องหอแต๋วแตก หอแต๋วแตกแหกหลีหูนะครับ5 ธันวานี้เจอกันทุกโรงภาพยนตร์นะครับเมื่อวานก็ถ่ายหนังเลิกวัน 3 ทุ่มครึ่ง เกือบ 4 ทุ่มแต่ใกล้บ้านก็รีบขับรถกลับมาอาบน้ำท่ามันดูบอล นะครับเมื่อคืนได้ดูเดี๋ยวเราจะมา พูดกันอีกทีว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับตัวผู้เล่นมีใครบาดเจ็บบ้างมีใครไม่ลงรวมถึง อิซัค คู่หัวค่ำนะครับก็เป็นคู่ระหว่างไบรตัน นะครับก็ ครึ่งแรกเนี่ยได้ดูนิดหน่อยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าแมนซิตี้จะครองเกมแล้วก็ น่าจะคุมเกมได้หลังจากที่ขึ้นนำโดยเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะได้บอลจากการแทงลอดดักของโอมามามุด ก็เร็วกว่า เข้าไปดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีอะไร เขาเรียกอะไร ไม่น่าจะมีอะไร พลิกโผ นะครับน่าจะกลับมาได้หลังจากที่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่พอครึ่งหลังมา เปลี่ยนเกมโอ้โห หลายอย่างมันเปลี่ยนไป ถ้าถามนะ คือไบรตันเล่นดีขึ้นแล้วก็มาได้จุดโทษจาก การยิงจุดโทษเข้าไปของเจมส์มิลเนอร์ เจมส์มิลเนอร์เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่แอบดีใจนะวันหนึ่ง ครั้งหนึ่งช่วงเวลาชีวิตของเขาช่วงหนึ่งได้มา โลดแล่นอยู่ที่แอนฟิลด์นะครับเขาก็เป็นนักเตะที่ มีสถิติ ทั้งอายุน้อยที่ทำประตูได้และอายุเยอะที่ทำประตูได้นะครับก็หวังว่า เจมส์มิลเนอร์จะสร้างสถิติไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไรก็แล้วแต่ที่ไบรตันได้จุดโทษหรือว่าเจมส์มิลเนอร์ก็คงจะได้สร้างสถิติไปเรื่อยๆตราบใดที่เขายังไม่แขวนสตั๊ดนะครับก็ <coughs> แมนซิตี้นะครับตอนนี้ก็จะเรียกว่า ต้องบอกว่าไม่ได้น่ากลัวแบบเมื่อ 4 ปีก่อน แมนซิตี้สมัยก่อนคือถ้าสมมติว่าเราไปนำเขาเนี่ยทีมไหนไปนำเนี่ยถ้าบทเขาจะเอาเขาเอาจนได้อะเขาเอาตายเลย เขาบทบี้เขาแบบเอาจนได้อะ แต่มานะตอนนี้หนูว่าศักยภาพของทีมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันอาจจะ passion แต่ละคนอาจจะน้อยลงหรือ ด้วยเป๊ปคนเดียวอะไรก็ต่างๆนานาไม่รู้แหละแต่ว่าทำให้เรามองว่าแมนซิตี้ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน แอบดีใจนะตอนนี้สองทีมที่นำหัวตารางคือเชลซีกับลิเวอร์พูล หนูฟันธงไปว่าฟันธงเอาเคล็ดไปว่าเชลซีจะได้แชมป์แต่หนูมองว่าปีนี้เชลซีดี จริงๆแฟนอาร์เซนอลแฟนแมนซิตี้แฟนสเปอร์อย่าโกรธกัน หนูมองอย่างนั้นจริงๆหนูเลยพูดไปนะฮะอ่ะ สุดท้ายแมนซินะครับก็พ่ายแพ้ กับไบรตัน หลายๆคนก็อาจจะเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับเมื่อจะเปะส่ง โดกู เจเรมี่โดกูลงมาก็ไม่ได้นะครับหลายๆคนเปลี่ยนตัวลงมาเป๊ปก็พยายามหา ทำทุกวิถีทางแหละแต่ก็ ไม่ได้ สุดท้ายก็ มันมายิงท้ายเกมอ่ะมันแก้ตัวยาก ฟุตบอลที่น่ากลัวที่สุดคือมาได้ประตูท้ายเกม อะไรอะไรที่ทำมาดูเหมือนว่าบางทีแบบจะเสมอจะเสมอพอยิงโป๊ะเข้าไปในกลายเป็นแบบ จบ เหมือนกันนะฮะเมื่อคืนนี้นะฮะมาถึงคู่ลิเวอร์พูล กับอาร์เซนอลนะครับ ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล คือ ตัวผู้เล่น ของลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีโดมินิกโซบอสไลเล่นเป็นแบ็คขวาเล่นดีนะ กลายเป็นแบบเล่นดีขึ้น ทุกทีอ่ะ ใครรู้สึกมันหนุ่มมั้งว่าโซบอสไลเกมรับเหนียวอ่ะ คือถึงลูกถึงตัวถึงคน ตันไม่ยอมง่ายๆไม่เหมือนเทนเวลาหลุดแล้วหลุดเลย แล้วเมื่อคืนเราจะเห็นสังเกตได้ว่ามีการสวิตช์บอลยาว คล้ายๆกับเทน คล้ายๆนะหนูใช้คำว่าคล้ายๆกับเทน บางทีอาจจะไม่ได้แม่นเหมือนเทนแต่ก็ได้อยู่นะ ผู้รักษาประตูเป็นพ่อหมีนะครับแบ็กซ้ายเป็นเคอร์เคสเซนเตอร์อิบราฮิมาโกนาเต้กับวจีฟันไดโซโบแบ็กขวานะครับตรงกลางก็ไลแอนกาเฟนแบกกับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์นะฮะ3ตัวรุกซาร่าเวียตแล้วก็กักโปหน้าเป้าเป็นเอกิติเก้ นะฮะ ก็ ต้องบอกครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะ ทำประตูจากลูกตั้งเตะของตัวเองที่ถนัด ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกนะครับดีแค่ไลท์ก็เปิดมาแต่ ยอมรับอย่างนึงเมื่อคืนเนี่ยหนูว่าแฟนลิเวอร์พูลก็ รู้สึกอุ่นใจตรงที่ว่าเฮ้ย ผ่านไปหนึ่งครั้ง เกมรับของลิเวอร์พูลปกติเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อน เตะมุมเนี่ยเราจะเป็นจุดอ่อนของเรานะฮะแต่เมื่อคืนนี้เฮ้ยผ่านเว้ยเอ้ยดีเว้ยเอ้ยทำได้เว้ย mark เลย mark ประกบแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะในความรู้สึกหนูคือแก้ไขจากจุดบกพร่องของตัวเองทำให้ มันเป็นจุดที่แข็งแกร่งคือตราบใดที่คุณไม่เสียประตูจากลูกตั้งเตะหรือลูกเตะมุมเนี่ย ถ้าเราไม่เสียประตูอย่างน้อยเราก็ไม่แพ้ถูกไหมล่ะเอาพูดแบบกำปั้นทุบดินอะถ้าคุณไม่เสียประตูมึงจะชนะกูได้ยังไง เกมรับเมื่อวานดีมาก นะฮะ แล้วก็ครึ่งแรกแต่หนูมองว่าบอลมันเหมือนกับว่าบอลมันบิ๊กแมตช์อะ ใหญ่ฟัดใหญ่อะใหญ่เจอใหญ่มันก็ไม่กล้าที่จะผลีผลามอะไรกันมากเพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดอะไรมาหนึ่งประตูนั่นสามารถตัดสินได้เลยว่าใครจะได้3แต้ม หนูมองแบบนี้นะหนูมองแบบนี้ กลายเป็นเหมือนฟุตบอลแบบทีมใหญ่เจอกันก็ไม่กล้าที่จะโหม มันจะไม่เหมือนกับอาร์เซนอลเจอกับทีมเล็ก มันไม่เหมือนลิเวอร์พูลเจอกับทีมเล็กก็คือจะแบบจะหึมหึมหึมเจ้านี่ก็จะติดชึ่งติดชึ่งดูเชิงกันไปดูเชิงกันมาถ้ากูจะบุกกูทำไม่ได้ไม่เป็นไรกูถอยกลับมาตั้งรับอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบ จะดูแล้วง่วงนิดนึงนะฮะอึดอัด สุดท้ายแล้วก็ มาได้ประตูจากความ เฉียบคมและเด็ดขาด ของฟรีคิกโดมินิกโซบอสไล นะฮะ โอ้โหลูกนี้งามหยาดเยิ้มหยดย้อยนี่ มาเฮ้ยโซโบเป็นไงดีดนิ้ว หลายๆคนหมั่นไส้ ก็แล้วแต่แต่มัน3แต้มมันทำไงฮะ บอลเก่งอะทำไงฮะ โอ้อยากคาบ้านมาอยากคาบ้านกับปืนใหญ่เว้ย ไม่ได้เว้ยอยากคาบ้านจังเลยอ่ะ <laughs> ก็เมื่อคืนเราจะเห็นว่าเฮ้ย ฟลอเรนเวียตเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น นะครับทำเกมได้ดีขึ้นมันมีหลายๆจังหวะที่เรารู้สึกว่าซาร่าจับทำไมอะเป็นเมื่อก่อนมึงใส่แล้วแต่เราก็เข้าใจแหละฟุตบอลแบบเก่าขึ้นมันก็อาจจะชัวร์เอาชัวร์แต่ลืมไปว่าในขณะที่เอาชัวร์เนี่ย สภาพร่างกายของซาร่าถดถอยลงมาอาจจะไม่ได้ไวอาจจะไม่ได้ปราดเปรียวเหมือนเมื่อก่อนทีมอื่นเขา กองหลังเป็นเด็กๆเขาก็เปรียวปราดเปรียวว่องไวกว่า ก็มีหลายจังหวะที่แบบเรารู้สึกไม่รู้หลายๆคนรู้สึกเหมือนหนูไหมแบบยิงเลย เอ้ามึงจะจับทำไมยิงดิ จับทำไมวะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะฮะ สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่า ฟุตบอลน่ะ ต่อให้เล่นไม่ดีแต่ได้3แต้ม หนูว่าเรายัง happy นะแฟนบอลยัง happy ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลยังไม่ได้เล่นดี เต็มรูปแบบ2เกมแรกก็ยังมีเสียประตูง่ายๆ เกมกับบอร์นมัธ เห็นไหม เกมกับนิวคาสเซิลก็ยังมีเสียประตูยังมีอองอยู่แต่ตอนเนี้ย เราเริ่มไขเกมรับได้ดีขึ้นจุดบกพร่องในช่วง pre-season ที่เสียมาทีละ2ลูก2ลูก2ลูกเนี่ย เฮ้ย มันกลับกันเลยนะอาร์เซนอลเป็นทีมที่เจาะประตูคู่แข่งได้ ดี เราไม่เสียประตูให้อาร์เซนอล อีกแบบนึง กับอาร์เซนอลต่อก่อนหน้าที่เจอเราเขาเป็นที่1ของตาราง เขาเสียประตูน้อยมาก น้อยที่สุด ในลีกพรีเมียร์ลีก แต่เราเจาะประตูเขาได้ ลองมองต่างมุมตรงนี้หนูว่า มันคือถามว่าเสียหายไหมกับอาร์เซนอลไม่ได้เสียหายหรอก มันแพ้นัดแรกถูกไหมล่ะ แต่เพียงแต่ว่าเฮ้ย จากปีก่อนๆที่เขาบุกมาขย่มลิเวอร์พูล แล้วทำได้แค่เสมอ แต่ปีนี้เขาบุกมาแล้วแพ้หนูว่าความมั่นใจหรือมันก็ คือมันกำลังใจมันก็จะสูญเสียไปบ้างในความรู้สึกหนูนะในความรู้สึกหนูคนเดียวนะคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่า มองว่ามันก็เป็นการตัดไม้ข่มน้ำได้ดีหมายความว่า จะขึ้นท้าชิงแชมป์เหรอนี่แชมป์มันต้องแบบนี้มันต้องเก๋าหน่อยเล่นไม่ดีแต่3แต้มอะทำไมอะ แล้วคิดดูดิขนาดเล่นไม่ดียัง3แต้มอะไอ้3แต้ม9นะเอา9แต้ม3นัดอะเล่นไม่ดีนะ อันนี้แฟนด่านะแต่มันเล่นไม่ดีเสียบอลไงอันนี้ขนาดไม่ดีนะ ถ้าเล่นดีจะยังไงกันน่ะฮะไปเตะกันวงแหวนดาวอังคารหรือเปล่า ดาวอังคารไม่มีวงแหวนนะลืมไปโทษที คือพูดไปเรื่อยอะคนไทยพูดไปเรื่อย <laughs> เข้าใจไหม อันนี้ขนาด มันยังไม่เต็มรูปแบบนะเวียดยังมาไม่เต็มที่เอเกติเก้ก็ยังไม่เข้าขา มิลอสเคอร์เคสก็ยังมีโดนแบบไหลหลังบ้างอะไรบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะแต่สุดท้ายก็คือช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ ทำให้เราไม่เสียประตูในเกมเมื่อคืนนี้แล้วก็ หนูว่าช่วงที่โซโบยิงเข้าไปอ่ะฟิน แล้วยิงท้ายเกมด้วยแบบ ฟินอ่ะมันก็รู้สึกนะ มันแบบ หนูนี่ลุกขึ้นมาแบบ โซโบ ฟุตบอลต้องอย่างนี้แหละ เนี่ย ที่ว่า die hard ที่พี่จอมบอกตายยาก จะเสมออยู่ลอมล่อชนะแม่งซะงั้นนะก็ทำให้แฟนๆกองแช่งอึดอัดไปหนึ่งเกมนะ แต่เขาก็ไม่อะไรมากหรอกเพราะว่าทีมเขาก็อาจจะทำผลงานได้ดี นะไม่รู้ว่าคุณเชียร์ทีมอะไรอยู่แต่ว่าก็อาจจะโอเค ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะฮะนิมิตหมายที่ดีก่อนที่เราจะเบรกทีมชาตินะครับอย่างน้อยเราก็นำเป็นจ่าฝูงหนาวแต่หัววันเลยนะหนาวแต่หัววันเลยแต่อย่าเพิ่งไปรีบ ยาวๆไปก่อนยาวๆไปก่อนนะเอาให้แบบ ทิ้งเป็นทุ่งก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ มีความสุขทีละนัดเชียร์ทีละนัด จบ ไอ้ <laughs> มา ไม่บะ อ่ะ เราจะลากันด้วยสถานการณ์ของเลสเตอร์อิซัคกับ เกฮี ก็หนูก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าหนูว่าได้2ตัว เกฮีได้อิซัคได้ หลายๆคนบอกอิซัค ไม่น่าได้แล้วถูกไหมแต่หนูฟันธงไปแล้วว่าหนูว่าอิซัคน่าจะได้ ก็ตราบใดที่มันยังตลาดยังไม่ปิดอ่ะมันก็มีผลอยู่แล้วนะฮะสุดท้ายก็เมื่อคืน Here we go หนูก็ไลฟ์ทางต่ออยู่ก็มีลูกเพจนี่แหละ ยูทนี่แหละมาบอกว่าเฮ้ยอิซัคเราได้นะเราก็ใช่ป่าวะ หรืออัมหรือปั่น สุดท้ายได้จริงๆนะฮะเดี๋ยวติดตามกันคืนนี้หนูว่ามาร์เกฮีก็ได้อีก ทีเนี้ย เรากล้าที่จะ แบบ กล้าที่จะลุ้นกันยาวๆอ่ะนะจะลุ้นอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สุดท้ายก็จบที่130ล้านปอนด์เป็นสถิติของเกาะอังกฤษนะฮะเป็นสถิติของสโมสร หลายคนบอกโอ้ทำไมอ่ะนักฟุตบอลแบบนี้นิสัยแบบนี้จะเอามาทำไมนะ จำหนูอย่างนะ ตราบใดก็แล้วแต่ที่เขายังไม่เคยทำร้ายเรา เราอย่าไปมองเขาเป็นคนไม่ดี เข้าใจใช่ไหมสำหรับชีวิตหนูหนูคิดอย่างนี้นะ มึงจะเป็นคนสูงต่ำดำเตี้ยคนดีคนเชี่ยจากที่ไหนมาแต่ถ้ามึงไม่ทำร้ายกู มึงก็คนดีสำหรับกู เราก็ไม่ทำร้ายกันถูกไหมล่ะ เอาถูกไหมล่ะ อย่าไปมองว่าโอ๊ยนิสัยแบบนี้เดี๋ยวมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่องี้เงี้ย คุณไม่เคยฟังหรอว่า วันเวลาเปลี่ยนคนก็จะเปลี่ยน ที่บางที่อาจจะหล่อหลอมให้นักเตะเป็นอีกแบบ กับที่บางที่อาจจะหล่อหลอมให้นักเตะเป็นอีกแบบนึง เอาสังเกตไหมอ่ะ ลิเวอร์พูลมีน้อยนะ ยุคหลังๆมามีน้อยตั้งแต่คล็อปขึ้นมาตั้งแต่คล็อปเข้ามา พูดง่ายๆว่าคล็อปเข้ามาเนี่ยมีใครไหม ในทีมที่แบบว่าฟุ้งเฟ้อ บ้าโซเชียลแล้วแบบว่าเหลิงคิดว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์สตาร์นู่นนี่นั่นมีไหม อันนี้ถามไม่เฉยนะถามไม่เฉยถ้ามีก็ช่วยบอกกันหน่อย หนูว่าบางที่ พฤติกรรมของโค้ช เขาเรียกอะไรอ่ะ พฤติกรรมของรุ่นพี่ มันจะบ่งบอกน้องๆมันจะสั่งสอนน้องๆให้ทำตามและเดินตามรุ่นพี่หนูมีความคิดนี้นะอาจจะผิดก็ได้ ถ้าหนูสังเกต ลิเวอร์พูลไม่ค่อยมีบางตัวที่แบบว่าฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยหรือแบบว่าแบบ คิดว่าเฮ้ยกูนี่ดังสเต็มบดากูคือซุปเปอร์สตาร์แล้วบ้าโซเชียลอะไรเงี้ย แต่กับบางทีมเห็นไหม กับบางทีมที่แบบว่ามีรุ่นพี่เป็นฮิปฮอป นะฮะชอบทำผม สุดท้ายพาน้องๆโยโยโยแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เป็นนักบอลต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นนักบอลต้องแต่งตัวแบบนี้เป็นนักบอลต้องคือไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเราไม่ว่ากัน แต่ mindset ของแต่ละคนถ้าตราบใดก็แล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งแล้วคุณเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วแล้วคุณไม่พัฒนาตัวเอง ตอนนี้ ลินการ์ดอยู่ไหน ถูกปะ บีนมาคาแรดฟอร์ดอยู่ไหน ไอตัวที่เป็นความหวังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนี่ยหนูถึงบอกว่าบางที่ มันอาจจะค่อยๆบ่มเพาะบุคคลให้มันกลายเป็นคนดีขึ้นมาได้สิ่งที่หนูพูดตรงนี้หมายความว่าอิซัคอาจจะเป็นคน mindset แบบนู้นแบบนี้แต่พอมาอยู่กับกลุ่มคนที่เขาคิดดี กลุ่มคนที่เขารักสโมสรกลุ่มคนที่เขารักถิ่นฐานหนูเชื่อว่า ก็อาจจะเปลี่ยนความคิดได้อาจจะนะอาจจะ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ เข้ามาจะเล่นดีไหมเขาจะเป็นคนนี้เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้กูมีตังค์ซื้อเอามาก่อน เหมือนหนูเคยยกตัวอย่างอ่ะ พ่อแม่ไปขอนางสาวไทยมาให้เงี้ยพ่อแม่ไปขอมิสแกรนด์พ่อแม่ไปขอมิสยูนิเวิร์สมาให้มึงไม่เอาเหรอ รออะไรอ่ะ สุดท้ายจะมาใช้ชีวิตร่วมกันมึงจะมีลูกมีเต้าจะมีครอบครัวที่ดีไหมเป็นเรื่องของอนาคตแต่เอามาก่อน ตังมึงหรือเปล่าก็ไม่ใช่ตังพ่อตังแม่ ถูกปะไม่ต้องไปคิดแทนเขา เวลาเขาไม่ซื้อมันก็ด่าเขาเวลาเขาซื้อมันก็บอกมาแล้วมันจะได้ไหมค่ะตัวแพงไปหรือเปล่าอย่างนี้มันแพงไป มีตัง ก็มีตัง ทำไม ใครวะ เจนนี่ปิมปงเฮ้ย เคอร์เคสเฮ้ย อีเกเอกิติเกไว้ ฟาเรนเวียดโอ้โห อีซักโต เกฮีอ้า เบ เยอะไป โอ้ย เยอะไป โทษครับ ก็ หยอกหยอก ครับอกเขาอกเรานะตามเวลาเขาซื้อตัวเยอะๆแล้ว เวลาแฟนลิเวอร์พูลอิจฉาตาร้อนเขาแบบทีมเราไม่ซื้ออะไรเลยไม่เสริมอะไรเลยมันก็มีนะ มันก็มีนะแต่เขาเสริมมาแล้วเขาไม่มาเดี๋ยวดูที่ว่าเราเสริมเราจะมาไหม กองเชียร์ก็เชียร์กันต่อไปกองแช่งก็รอเหยียบย่ำซ้ำเติมกันตอนนี้พลาดถูกไหม นี่แหละวิธีฟุตบอลสมัยใหม่เป็นกันอย่างนี้ เนาะโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกัน <laughs> อีซัค Come on baby รู้นะอิจฉาแล้วล่ะ <laughs> อันไหนบอกอีซัคไม่ลงอ่ะ มาแล้วยังไม่ลงเดี๋ยวก็ลง <laughs> อีซัคเก็บตัวให้เข้ากับระบบก่อนเดี๋ยวค่อยลง <laughs>